คลิปนี้จะมาอธิบายความแตกต่างระหว่างรอกหยดน้ำ Shimano SLX กับ Shimano SLX XT ไปดูว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ ข้อแตกต่างข้อแรกนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือระบบหน่วงนะครับ สำหรับตัวรอกหยดน้ำ Shimano SLX นั้นระบบหน่วงจะเป็นระบบ วี บี เอส นะครับหรือ Variable Brake System นะครับ ส่วนระบบหน่วงของอรอก Shimano SLX XT นั้นจะเป็นระบบ เอส วี เอส Infinity นะครับ ซึ่งทั้งสองแบบนั้นจะเป็นระบบ หน่วงแบบเหวี่ยงใช้การเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าระบบ หน่วงเม็ดรานั่นเองครับซึ่งเป็นหน่วงเม็ดราทั้งคู่นะครับแต่ความแตกต่างของ หน่วงเม็ดรา ของตัวสองตัวนี้ก็คือ ตัวของ Shimano SLX นะครับ การปรับนะครับมันจะต้องถอด ถอดฝาข้างออกนะครับแล้วก็ไปเปิดปิดเม็ดราภายในนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับส่วนเจ้าตัว SLX XT นั้นนะครับมันจะมี สวิตช์ให้เปิดตรงนี้เลยนะให้ให้ปรับหน่วงตรงนี้ได้เลยนะครับทำให้มัน สะดวกกว่านะครับสะดวกกว่าในการปรับนะครับแล้วก็จะค่อนข้างมีความแม่นยำกว่านะครับละเอียดกว่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งการ ปรับ นะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นการขยับถ้วย ถ้วยของ อที่มันสัมผัสกับเม็ดลานะครับให้ขยับให้เพิ่มพื้นที่สัมผัสกับลดพื้นที่สัมผัสนะครับทำให้มันมีความหน่วงมากขึ้นน้อยลงนะครับตามที่เราปรับนะครับก็จะทำให้เราปรับได้สะดวกนะครับ แต่ว่าทั้งคู่นี้ก็ถือว่า เป็นรอกที่ตีได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเพิ่มความสะดวกมาให้นะครับ จุดถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของสีนะครับ ตัว Shimano SLX ธรรมดานะครับจะเป็น สีดำด้านนะครับส่วนตัว SLX XT นั้นจะเป็นสี โครมนะครับสีโครมโครมนะครับก็จะดูสวย ดูดูดีกว่าพอสมควรนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ลูกปืนจำนวนลูกปืนนั่นเองนะครับจำนวนลูกปืนนะครับตัวนี้ของ SLX ตัวธรรมดานั้นจะลูกปืนอยู่ที่สามบวกหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ SLX XT นั้นจะเป็น ลูกปืนสี่บวกหนึ่งนะครับซึ่งลูกปืนหนึ่งตลับที่เพิ่มมานั้น ก็ค่อนข้างเห็นความแตกต่างอยู่พอสมควรนะครับ นะครับ อันนี้มันจะจะค่อนข้างฝืดการหมุนมันจะไม่ smooth เท่านะครับ ค่อนข้างชัดอยู่นะครับ ถัดไปในส่วนของราคานะครับ Shimano SLX ราคาจะอยู่ประมาณ สามพัน บาทบวกลบแล้วแต่ร้านประมาณนี้นะครับ ส่วน SLX XT ราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทบวกลบนะครับ แล้วแต่ร้าน ก็ถือว่า แพงกว่ากันประมาณ เจ็ดร้อย หกเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับผม แล้ว สองตัวนี้ ใช้แบบไหนดีนะครับ ก็สำหรับคนที่ ค่อนข้างเน้นไปที่ความคุ้มค่านะครับ ไม่อยากจ่ายเงินเยอะนะครับ ก็ ไปที่ ตัว SLX ธรรมดาก็ได้นะครับ เพราะว่า ถามว่ามันต่างกันมากไหมในเรื่องของประสิทธิภาพการตีนะครับ ก็ ตัวนี้อาจจะด้อยกว่าสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าคือมันเป็นรอกที่ตีได้ดีทั้งคู่นะครับ ถือว่าเป็นในราคา สามพัน นี้ก็ถือว่า มันตีได้ดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็ ระบบตัว วัสดุ body ก็เป็นฮากาเน่ทั้งคู่นะครับ ก็จะไม่ได้แตกต่างกันมาก ใครเน้นความคุ้มค่านะครับ ก็ ไปตัวนี้ก็ได้นะครับ มาแล้วก็อีกอย่างก็คือเราไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับ ใครที่ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับ ก็ ใช้เป็นตัวนี้จะดี แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ เพราะก็จะได้ความสวยงาม ความสะดวกในการปรับต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ลูกปืนเพิ่มได้ความลื่นนะครับ ก็ใคร แล้วก็สำหรับคนที่แบบใช้ เหยื่อหลากหลายนะครับ เปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆ จากเหยื่อหนักๆมากมาเป็นเหยื่อเบาๆอะไรเงี้ย ที่ซึ่งมันต้องอาศัยการปรับอย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะ น่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจรอกสองตัวนี้ผมก็จะฝากช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ หากคุณเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ไม่ให้พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ